คลิปนี้นะคะแกรมจะมาสอนวิธีปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มยังไงให้ได้รูปสวยนะคะ สามารถเติมจากที่เราแต่งหน้าตอนกลางวันแล้วก็อยากจะแต่งให้สวยขึ้นได้เลยนะคะ ก็จะใช้เป็น palette นี้นะคะ ใช้สีน้ำตาลก่อนนะคะ ในการลงปัดแก้ม ไล้มาให้เป็นแนว เนื่องจากเป็นงานกลางคืน อยากจะเปลี่ยนลุคให้แบบดูเป็นสาวมั่นใจ มีความสวยเซ็กซี่นะคะ จากตอนกลางวันน่ารักน่ารัก อยากจะปรับลุคให้ดูสวยมั่นใจโดดเด่น เซ็กซี่ขี้เล่นเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่า ก็ใช้สีน้ำตาลค่ะ ปัดแก้มสีน้ำตาลก่อน สีชมพูระเรื่อที่ทำให้หน้าเราดูสุขภาพดีก็ยังคงอยู่นะคะ แค่นี้ค่ะ พอสีน้ำตาลเสร็จนะคะ ถ้าอยากจะเล่นสีนะคะ ก็ใช้สีส้มนะคะ ที่มีประกาย ลงเพิ่มอีกสักหน่อย ด้านบนนี้ค่ะ เฉพาะตรงนี้นะคะ ไม่ทาไปทั่วแบบ ตรงโหนกจุดที่สูงที่สุดนะคะ ยิ้มก็ได้นะ ถ้า ถ้าใครไม่รู้โหนกไหนสูงสุด ยิ้มค่ะ แล้วปัด ตรงที่สูงที่สุดเห็นไหมคะ อืม นั่นแหละค่ะ ใช้เลย ใช้สีอุ้ยไฟนะคะ พอเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ พอแล้วค่ะ ถ้ารู้สึกว่า อุ๊ย ตายแล้ว ปัดเข้มเกินไป ทำยังไง ไม่ต้องตกใจค่ะ เอาพู่กันของคุณนะคะ มาสลัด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  เรียบร้อยแล้ว แป้งแข็งสีที่คุณลงหน้านั่นแหละค่ะ ที่คุณพกมานะคะ ใช้พู่กันปัดแก้มเลยค่ะ ปัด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  เห็นไหมคะ ตบสีลงมา หรือว่าถ้ามันหูเยอะจริงๆค่ะ ครูไม่ไหว คุณใช้นิ้วมือของคุณก่อน คือถ้ามันแบบเนี้ยเนี่ยมันก็จะ drop พอดีกับกล้องกับแสงนะคะ แล้ว แต่ถ้าแบบ โอ้โห คุณบอกว่ามันออกมาเยอะ นะคะ เอานิ้วมือคุณถูออกก่อน แล้วค่อยเนี่ยออกมานะ แล้วก็ใช้ทิชชู่นะ เช็ดออกไป แล้วก็เช็ดนิ้วมือออกไปด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็ค่อยลงแป้งทับอีกทีนึง เทคนิคนี้นะคะ จะทำนอกจากช่วย drop สีของ บลัชออนที่แก้มลงแล้วเนี่ย ยังจะทำให้มันติดทนนานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อ่ะ และเมื่อแต่ง ปัดแก้มบลัชออนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาทำไฮไลท์ค่ะ